ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ชาวรถบรรทุกแต่งหล่อแต่งสวยทุก ท่านนะครับ หรือว่า เอฟ ซี คนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์ Channel ครับ วันนี้ก็ ฤกษ์ยามยามดีครับ กับเจ้าฮีโน่หน้ายักษ์คันนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ลูกค้ามาได้ฤกษ์ได้ยามที่จะมารับตัว ไปใช้งานนะครับ คันนี้ก็ลงขาย หกสิบห้านะครับ หกแสนห้า ลงขายไม่เกินสองวันนะครับ ก็ลูกค้าก็มา ดูมาจบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาถึงวันนี้ก็จะเป็นวันที่ นัดรับรถนะครับ ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงกว่าๆนะครับ ลูกค้าก็ยังมาไม่ถึง สงสัยไปกดตังค์อยู่หรือมั้ง ตอนนั้นกับตอนนี้นะครับ คลิปเจ้าคันนี้ก็ลงไปแล้วรอบหนึ่งแต่ยัง ไม่เสร็จเท่านี้นะครับ วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ออกมามา ประมาณนี้นะครับ แต่งหล่อแต่งสวยนะครับ ออกมาประมาณนี้ นี่ สำหรับสีคันนี้ก็เป็นสี สีอะไรวะจำไม่ได้ สีเขียว สีเขียวมิ่นนะครับ สีเขียวมิ่น นี่ สีเขียวมิ่นนะครับ อ่ะ อันนี้ต่อนะครับ ก็เจ้าของรถก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ก็ จะทำการขยับรถเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย เก้าโมงเก้านาที ก็เมื่อกี้ก็ได้เปลี่ยนสายหม้อน้ำท่อน้ำให้ กลัวจะ ไปแตก ด้านหน้านะครับ ตอนเวลาขับไป เพราะว่าสายหม้อน้ำมันอยากอ่อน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 นิดนึง ย้อนแสงแน่นิดหน่อยนะครับ กับฮีโน่นายักษ์สีเขียวมิ่นนะครับ โอเค คันนี้ไปใส่ก่อนนะ ไปร้อยเอ็ดบ่ คันนี้ก็ เจอตัวได้ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ด เมือง เมืองใหญ่ใจเกินร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็ได้เวลาเวลาที่จะ ตามขนบธรรมเนียมของลูกค้านะครับ มารับรถก็มีพิธีเซ่นไหว้รีตองกันนิดหน่อยนะครับ อืม สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปทั้งหมดนะครับ ฮีโน่หน้ายักษ์แต่งหล่อแต่งสวยครับ รถดั้มเก่าบิ้วใหม่อู่ช่างเปานะครับ อู่ช่างพล ชุมพลบุรีสุรินทร์ของเรานี่เองนะครับ โชเฟอร์ซึ่งไหนโชเฟอร์
ทีมครับทีม
ซื้อฮะ
ทีม
ซื้อคิม
ทีม
คิม นี่ครับ เสียใหญ่ เมืองร้อยเอ็ดนะครับ ถ้ามีโอกาสก็คงน่าจะได้ไปวิ่งแถวร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะครับสำหรับเจ้าคนนี้ ก็ได้ดูกันไปแล้ว รอบหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูแบบ เต็มๆนะครับ ให้ดูคัสซีสวยๆนะครับ นี่ คัสซีสวยนะครับ เสียงเงียบกริบ กระบะดำก็เป็นดำขึ้นใหม่นะครับ ภายในครับ แล้วก็มีหลวงพ่อนั่งกลาง นะครับ เครื่องก็จะเป็น เอช โอ เจ็ด ซี ครับ เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เจอตัวได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หกล้อดำอู่ช่างพลแต่งหล่อแต่งสวยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ อ่ะเดินทางเข้าสู่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ให้ลูกค้าโชคดีมันๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่เดิมนะครับ ไปแล้วเดินทางปลอดภัยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปทั้งหมดด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดี